จะไปใส่มอง อ่าใส่มองใช่นี่ ใจอยู่น้องใหญ่อ่า ปลาโธ่ ช่องที่มีปลาใหญ่เนาะ ช่องที่มีปลาใหญ่เนาะเบิ่งมองกับบักใหญ่
ดินแดน
ยังไปต่ออีก
วิไล
โอ้
เป็นถิ่นของเผ่าผู้ไทย
ไกลบ่ ตัวนี้บ่มีบ่ปลา
สวยงามดังเมืองสวรรค์
บ่พี่สาว นี่มีคือกันอยู่นี่กันเนาะ
มีธรรมชาติ
อ๋อตัวเขาเฮ็ดโอคักกันเลย
น้ำตกสวยงามจับใจ
คือเก่าแล้วนี่นะควายมันก็รอดได้แหละงัวนี่นะ
สาวผู้ไทย
สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ LadkhonDernThang คลิปนี้เดินทาง เลาะเบิ่งบรรยากาศภายในอ่าระหว่างบ้านตะบอหาบ้าน น้องคบห้วยทราย หน้าหลวงบ้านมันจี
แดนสดีงามลาย
แล้วก็ชิโร่ไปทางพุ่นแหละทางบ้าน เคียงขมอกแข้งขเมรู้สึกว่ามีงานดองทางพุ่นมื้อนี้นะ
ทาง
จะพาเลาะเบิ่งบรรยากาศเนาะ
น้ำ
ไปผ่านบริษัทโรงงานซันเปเปอร์นำทุกคนเลย โรงงานที่ใหญ่ที่สุดในประเทศลาวโรงงานผลิตไม้
ยาม
กระดาษ
เมืองงามแห่งแดนผู้ไทย
ตับตอง อาจจะ บดไม้วิกไม้หยังหรือว่ากระดาษดับเบิลเอนะ
โอเชรังเมืองแสนดี ดินแดนแห่งนี้ ยังมีสิ่งที่น่าชมเชิญท่านมาชม มายามสาวเมืองเชโปน อยู่เมืองเชโปนยังมีผู้บ่าวใจดี เป็นมิตรไมตรี ตอนฮับอย่างจริงใจ เป็นยูทูบเบอร์ นำเสนอแต่สิ่งสวยงามเที่ยวจนหมด ชีวิตของคน บนดอย ฝากท่านติดตาม บ่าว LadkhonDernThang ขออยู่เคียงข้าง ตอนชีตลอดไป กดไลค์กดแชร์ ให้กำลังใจ อย่าทิ้งกันฮับชมทุกวันบ่าว LadkhonDernThang อยู่เมืองเชโปนยังมีผู้บ่าวใจดี เป็นมิตรไมตรี ตอนฮับอย่างจริงใจ เป็นยูทูบเบอร์ นำเสนอแต่สิ่งสวยงาม เที่ยวจนหมด ชีวิตของคน บนดอย ฝากท่านติดตาม บ่าวลัดคนเดินทาง ขออยู่เคียงข้าง เอฟซีตลอดไป
เส้นทางสายนี้มีชื่อว่าเส้นทางหมายเลขเก้าหรือว่าถนนหมายเลขเก้า ถนนสายนี้มีความยาวสองร้อยกว่ากิโลเมตรตั้งแต่ ตัวเมืองสะหวันนะเขตจนถึงชายแดนลาวเวียดนาม มุ่งหน้าตรงไปนี้ฮอดพุ่นแหละ ตัวแขวงสะหวันนะเขตหรือว่า เมือง
เมืองเชโปน ดินแดนอุดมวิไล เป็นถิ่นของเผ่าผู้ไทย สวยงามดังเมืองสวรรค์ มีธรรมชาติ น้ำตกสวยงามจับใจ สาวผู้ไทย ก็มีแต่คน งาม เมืองเชโปน ดินแดนแห่งธรรมชาติ มีน้ำตกตาด สแลนสดีงามหลาย ตาดสะโคย ทำป่องสายทานล่องไหล งามน้ำใจ ผู้สาวเผ่าบรูเผ่าตรี เชิญมายาม เมืองงามแห่งแดนผู้ไทย มีแม่น้ำใหญ่ ชื่อโปนเชบังเฮียงใสดี ดินแดนแห่งนี้ ยังมีสิ่งที่น่าชม เชิญท่านมาชม มายามสาวเมืองเชโปน อยู่เมืองเชโปน ยังมีผู้บ่าวใจดี เป็นมิตรไมตรี ต้อนรับอย่างจริงใจ เป็นยูทูบเบอร์ นำเสนอแต่สิ่งสวยงาม เที่ยวจนหมด ชีวิตของคน บนดอย ฝากท่านติดตาม บ่าวลัดคนเดินทาง ขออยู่เคียงข้าง ตอนชีตลอดไป กดไลค์กดแชร์ ให้กำลังใจ อย่าทิ้งกันฮับชมทุกวันบ่าวและคนเดินทาง อยู่เมืองเชโปนยังมีผู้บ่าวใจดี เป็นมิตรไมตรี ตอนฮับอย่างจริงใจ เป็นยูทูบเบอร์ นำเสนอแต่สิ่งสวยงามเที่ยวจนหมด ชีวิตของคน บนดอย ฝากท่านติดตาม บ่าวลัดคนเดินทาง ขออยู่เคียงข้าง เอฟซีตลอดไป กดไลค์กดแชร์ ให้กำลังใจ
บ้านหนองกบ
อย่าทิ้งกันฮับชมทุกวัน
เมืองเซโปนแขวงสะหวันนะเขตเนาะ ห่างจากตัวเมืองประมาณแปดกิโลเมตรตอนนี้ แปดเก้ากิโลเมตรนี่แหละ บ้านหนองกบนี่ก็เป็นบ้านของคนเผ่าบรูเด้ เมฆหมอกหลายเนาะ แนมจะไปเห็นภูเลย ปกติจะแนมเห็นภูกระโตนสวยงามเลยคันบ่มีเมฆบ่มีหมอกเนี่ย ตรงหน้า ยามแลงแถวนี้โอ้คันมีน้ำนี่เฮ็ดนาแซงนาปัง คักละ เลี้ยวซ้าย เข้านี่แหละ อยู่จุดนี้มีฮอดอันตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารมาตั้งไว้ว่าธรรมดาได้เขตเด้ นี่เห็นบ่อยู่ฝั่งมันขวามือนี่ ตามสะคอกทางเขาปลูกใส่เลยนี่นี่ เห็นบ่ ต้นไม้วิกนี่ นี่เป็นโครงการของจีนนี่นี่มาปลูกใส่นี่ นี่ปูซีมังมาเลยนี่ซีมังซีเมนต์นี่ทางเข้าเด้ ระยะประมาณ สามสี่ กิโลเมตรแล้วเข้าไปนี่ จะฮอดเขตโรงงาน เดี๋ยวรัฐจะกลายไปพุ่นเลยข้ามภาคเซ่บางเฮียงไปภาคพุ่น ไปข้ามไปบ้านนั้นถ้ามีมันมีงานดอกนะมันนี่เขาจะส่งนางส่งอย่างว่ามันนี่ไปเบิ่งบรรยากาศ ต้นแรกบริพาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศแบบนั้นเนาะ แต่กี้เป็นป่าเป็นดงเลยประมาณสิบปีคือหลังแถวนี้นะสองภาคข้างทางมีแต่ทุ่งไร่ทุ่งนาแล้วก็ป่าดงดิบแล้วก็โคกปนกันไปเป็นตอนเป็นตอนมาบัดนี้เป็นบ้านเป็นเมืองมาแล้วแต่นี่มีแต่ตึกมีแต่อาคารตัวนี้นี่โอ้โรงแรมบ้านพักได้นี่ได้ว้าลมแห้งเลยลมพิลึกเลยอ่าโตโอ้หานอาหารอยู่นี่หานเฝอเนาะมีผู้สาวอยู่ได้ขายเอาเนี่ยแต่พี่โดยตาเป้าเนี่ยเขาเห็นเลยโรงงานที่บอกควันตัวอาดตัวเต็มพี่ดอกเลยควันกุ้มๆอยู่บ่เขาปล่อยควันขึ้นสู่อากาศนี่ตัวนี้นี่ไม้วิกละนี่ไม้วิกไม้กระดาษดับเบิลเอละอันนี้มันไม้อยู่ลาวเขาเองแบบนี้นะตัดไปทอดไปทอดส่งเข้าไปเลยเอาไปให้มันซับเองอยู่ในโรงงานสองฟ้าข้างทางแถวนี้พัฒนาขึ้นอย่างว่องไวอย่างกระโดดคานเลยแถวนี้เพราะว่ามันมีโรงงานใหญ่อยู่นี่ใครๆก็จะมาใกล้โรงงานแล้วพออาศัยขายเครื่องขายของเนาะมาอาศัยรอทาเข้าเฮ็ดเวียกอันนี้บ้านหน้าหลวงหน้าหลวงทุกคนได้ดิเป็นบ้านของคนชนเผ่าบรูอันนี้เฮือนน้องอันนั้นลืมละชื่อนะฮักได้เอาผัวแล้วทุกคนเสียดายเนาะพอรัฐเคยมาสัมภาษณ์เพิ่นเมื่อปีกายปีก่อนเนี่ยพอรัฐจะพาทุกคนขี่เลาะซาซาเนาะแถวนี้เนาะคือบรรยากาศภายในหมู่บ้านยามหนาวเนี่ยสิบแปดองศาหนาวๆเล็กน้อยแต่ว่าอยู่เขตนี้คือว่าเอาแท้ว่าได้เพราะว่ามันมีฝนฝนมาแต่เวียดนามทุกคนเลยจุดนี้มันห่างกับชายแดนเวียดนามกับประมาณห้าสิบหกสิบกิโลเมตรบ่ได้ไกลเพราะฉะนั้นไอ้น้ำทะเลของเวียดนามเนี่ยมันจะปลิวมาใส่โอ้เนื้อที่ดินกลางวันนี้เขาล้อมหัวไว้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายใช่คักขนาดเลยนี่เลยล้อมหัวใส่ตาข่ายข้างในตาข่ายเล็กข้างในนั่น โอ้บรรยากาศบ้านนาหลวง นี่ผู้คนกำลังสร้างกำลังสา สองภาคข้างทางบอกเขาล้อมมันพาในกัดเสียงเนี่ย จีนมันล้อมมันปลูกไม่วิกไม่กระดาษดับเบิลเอ ถือว่าดินมันบ่ให้เปล่าว่างเลยเด้ ตัวใดพอ ใช้งานได้มันปลูกใส่รถได้ นิสัยเดียวกันกับเวียดกับเวียดนามพี่น้องไว้ นี่ ผู้สาวถือหม้องสิไปใส่หม้องวะเดี๋ยวนะ โอ้สบายดี
สบายดีใจบ่
จะไปใส่หม้อง
แม่
อ่าใส่หม้องใช่นี่
อยู่อยู่พุ่นน้องพวกน้องใหญ่
ใส่น้องใหญ่อ่า ปลาโธ่
แต่เอาแม่เออ
ช่องที่มีปลาใหญ่เนาะ
ฮะ
ช่องที่มีปลาใหญ่เนาะเบิ่งมองกับบักใหญ่ อ่าตัวไกลบ่ไกลบ่น้องอ่ะ
บ่อยู่ บ้านเด็ก
เออ โอ้ยสิลงได้อยู่บ่หนาวๆนี่ <laughs> อันนี้น้องสาวเจ้าบ่นี่
แม่
โอ้งามเนาะ ผู้ขับรถนี่ อันทางหน้าชุดอันนี้ลูกบ่
ลาด
หลานอันทางกลางนี่นี่
ลาด
หลานนี่ใช่ลูกเจ้าอ่ะ
บ่มี
บ่มีจะเป็นผู้สาวอ่ะ โอ้จะผู้สาวเนาะสาวบ้านนาหลวงเหรอ โอ้ ไปใส่มองเฮ็ดได้ลงนองแล้วบ่ขี่เรือ ลงเลย ปาโทเบิ้งไปแบ่เบิ้งไกลบ่ ไกลบ่ทางเข้านี่
ไอ้
ไกลนี่เนาะเออ ใหญ่หลายแล้วปลาได้จะ ได้บ่โตละโล
แม่
โอ้ คอยซื้อบาลัดแต่จะซื้อยัง ฮะ <laughs> โอ้ จะเป็นสาวมือสองวะ
พอแล้ว
สาวมือหนึ่ง โอ้ ก็จะขี้อายกล้องหน่อยหนึ่ง <laughs> อันนี้บ้าน บ้านมันจีบ่ตัวเนี้ยบ้านนะหน้ากระเต็นบ่ ฮะ นาลงคือเก้านี่ หน้ากระเต็นเขากายแล้วบ่ เขาไปไหนเพิ่นหน้ากระเต็นฮะเออ เขายังอยู่อยู่วะเดี๋ยวนี้ฮะ ห่างมาแล้วออกมานอกมาแล้วเนาะ อ๋อ ไปอยู่บ้านมันจีหมดเนาะคนบ้านนากระเต็น อันนี้รถตู้ เทรนเนอร์สีเขียวเลยที่บรัฐ ว่าให้ทุกคนฟังตอนออกเดินทางทวิตนะ มันเข้ามานี่แหละเด้มันจะไปส่ง ไม้บด ไม้บดไม้ซับ ส่งเข้าโรงงานนะ มาแต่ไทยกับเขาซับละเอียดคือกันนะ บ่เห็นรถพ่วงไทยรถพ่วงไทยก็มาหลายกันเด้มาส่ง มาแต่ไทยแลนด์ ฮอดแล้วบ่ เอาอยู่ใช้หนองเขาเขาจะเข้าอยู่นี่ได้เขานี่ว่าหนองอยู่จ้าเขานี่เออเบิ่งเข้าไปเบิ่งหน่อยหนึงแน่สาวเผ่าบลูก็งามอยู่เด้ทุกคนได้บาทนี่ผู้งามผู้กีฬาเนาะเดี๋ยวรถอันนี้ไปวิทย์ก่อนเราจะเข้าไปนำหลังเขาอันนี้ขอบเขตพื้นที่ของบริษัทเกี่ยวกับซันเปเปอร์นี่แหละเกี่ยวกับโรงงานใหญ่ของจีนนี่หมดเลยนี่นะสำหรับรถบรรทุกนี่เป็นรถเป้าเนาะมาจอดรอท่าจักรอท่าอย่างของเขาแล้วแถวนี้เป็นรถพักรถหลายหลายโอ้ซีมั่งงดขปูแถวนี้จีนเฮ็ดเนาะเงินพี่ใหญ่จีนพี่ใหญ่จีนมีเงินหลายเด้พี่ดอกไอ้ใครๆก็ฮู้เนาะสหรัฐอเมริกาก็ยังยอมรับว่าพี่ใหญ่จีนมีเงินหลายปุ่นไม่เฮ็ดโหนบ่เขาเฮ็ดโหเล็กมาได้ทันใดออมบ่ให้สัตว์เข้ามาขอบเขตโรงงานเขาเอาไปแวะเบิ่งหน่อยนึงแล้วเราจะเดินทางต่อโอ้ตัวนี้นี่ปลาใหญ่ไหมขนาดนี้หนองแบบนี้นี่โอ้หนองอันนี้บ่เราใส่มองปลาหัวนี่คักเลยเนาะเขาเฮ็ดหัวนี่เนาะหัวตะข่ายรถนะรถทางเทิงกันใช่นะมักจับกันนี่ฮะสี่ห้าวอ่าโตยังไปต่ออีกโอ้ไกลบ่ตัวนี้บ่มีบ่ป่าบ่พี่สาวนี่มีคือกันอยู่นี่กันเนาะอ๋อโตเขาเฮ็ดโอคักกันเลยคือเก่าแล้วนี่นะควายมันก็รอดได้เลยงัวนี่นะบ่นี่นะโอ้ยจะเฮ็ดแบบใดนี่นะ <coughs> บอกสูงๆหน่อยโอ้โตน้องของผู้ใดนี่นะน้องไผนะน้องเจ้าเองเออป้าตกคักเลยเนาะจะปล่อยบ่ป่านี่เรือนธรรมชาติเลยปล่อยเนาะป่าตกน้องมันคักเลยพี่น้องเอ้ยควายไผนะนะ
หอยตุกไว้นี่แหละ
ควายเจ้าจักโตจักโตทั้งหมดนะสองสี่หกเจ็ดทั้งตัวนี้อ้าโตพุ่นเขาเฮ็ดโอ้โหอ้อมมาพุ่นเลยเนาะหัวเล็กเนาะโอ้ป้าโตสดทางหูสายตาเลยปุ๊โคกไปพุ่นอีกเลยเรียบตีนผู้ที่ดินจีนมาเลยสัมปทานแถวนี้เนาะอ้าโตโอ้แล้วประเทศยังบ่นี้ผัดอันนั้นแท้มันก็รอดได้เลยเนี่ยควายงัวเนาะ คือว่าเฮ็ดห้างสูงตั้งเยิงอยู่นี่ปู้ลงทุนหนักขนาดเลยเนาะโค้งพูดได้อ๋อต้องหน้าเลยนะฮะเนาะขึ้นหันเจ้าเฮ็ดหน้าใช่มั้ยบ่
หน้านี่ฮอดผู้ฮอดบ้านด้วยเลย
หน้าฮอดว่าเลยหน้าไผแน่เนี่ย
หน้าคนแต่พูดโดยสิโปน
เออหน้าโคตรแต่เสโปดพุ่นเนาะของเจ้าฮอดใช่ของเจ้า
ฮอดผู้
ไกเติบของเจ้าก็ของเจ้าก็มีหน้าบ่
นี่
เออได้จักเป่าเขาไปนี่
ไอ้โอ้เลยมาไล่เลย
ได้บ่หลายบ่อ๋อตรงเอาผู้นั้นไปใช้ไปใช้หมองครับบ่
ไปเอาน้องชายคอย
เอาน้องชายอีกอ๋อตรงโอ้
มา ไอ้เต้เกียน
โอ้กว้างขวาง มียังเต็มไปกี่
เห็นน้องชายคอยยางมา
เอ อโอ้จะพูดเนาะให้ผู้นั้นใส่น้ำเนาะยังเลยบ่โอ้เลิกชำได้หนองเนี่ย
เลิกนะ
เพียงมาแอวนี่
กว่าเอ้ย
กว้างแอวอ๋อต่อปลายังได้สิจะปล่อยเนี่ยจำนี้จีนมันให้ราคาแล้วบ่เนี่ยน้องเจ้าเนี่ยยังโมเลยมองผลนอนเบิ้งปลาตัวโหลมสามนิ้วเลยลมสามสี่นิ้วปลาใหญ่ขนาดนี้ตัวละโลแล้วก็มันเถิกนี่ไปก่อนไปเอาไปนี่หมวกกันน็อกกับป้าในกระต้าเลยแหละบ่ใช่ก็ได้เอาคอยขี่มันยากใส่กันน็อกกันน็อกปิดหมดเว้าบ่ได้ยินเสียงมันบังบังเสียงเนาะบัดขากลับเอาก็ใส่หมวกกันน็อกแล้วเอาบ่ได้ถ่ายโอ้สปีดสปีดเลยมันเฮ็ดทางพุ่นเลยได้สามารถเข้าเซลงานได้เลยทุกคนอ๋อเตอมีแต่รถเวียดบ่แถวนี้รถปลายเวียดบ่เลยเฉียวขนาดได้แถวนี้ตู้เทนเนอร์เนี่ยมีแต่ของเวียด โอ้ รถ ตู้เทนเนอร์ซูรูซาลาอยู่แถวนั้นมีแต่รถเวียดมาเลยฮะ รถของเวียดนามมาแหละมันแก้มาแต่เวียดนามเหรอ มันไปทอกแล้วไหมนะ ทอกอะไรมันมาจอดพักอยู่ในนี้นี่ สรุปแล้ว อยู่ประเทศลาวกับอยู่ประเทศเวียดนามนี่จักไผสิส่งกัน ไม้วิกนี่เข้าโรงงานนี่หลายกว่ากัน เวียดมันมาเป็นตู้เทนเนอร์นี่เลยแต่ว่าไม้ที่ซับแล้วซับละเอียดแล้วได้ ขัดอยู่ลาวเนี่ยบ่ค่อยได้ซับส่วนหลายมีแต่เอาเข้าเป็นท่อนเป็นท่อน แบบรถคันนั้นแก่อะไรเนี่ยทางนาเนี่ย ไกลเขต ไกลเขตแล้ว หน้าประตูโค้งพวกงานมันแล้ว โอ้ เวียดสับลาบอยู่ จักเขาแก้ยัง ตอนนี้นี่บริการโมปูนโมซิมังนี่ นี่แหละเขาเขตโรงงานมันเลยนี่นะ เขาเฮ็ดหัวเฮ็ดกำแพงคักแท้ๆเลย เห็นป่ะทุกคนกองไม้วิกนะ เต็มอยู่ กองเป็นหัวผู้เลยนะ โอ้วันนี้รถปลายล่าวนี่ น่าจะแก้ท่านหิน น่าจะแก้ท่านหินมาแต่อันนั้นนี่มาแต่เซกองอัตตปือ ไปเฮาจุดหมายปลายทางเฮายังอยู่ฟากซี่ฟากนั้นเลย ไปอีกประมาณ สามสี่ กิโลเมตรนี่แหละทุกคนเลย โอ้ทุกคนเห็นบ่ กองไม้บดไม้ซับอ่ะ อยู่ทางเทิงบ่ สมโหผู้เลย กองอาจจะจับเป็น เป็นรูปภาพน้อยๆแต่ว่าเบิ่งตาเป้าเลยสูงใหญ่เลย โรงงานยิ่งใหญ่ขนาดเลยนะ โอ้มีแต่รถปลายลาวไปได้เลยนะเมื่อกี้นี่รถเวียดวันนี้รถปลายลาวนะ รถปลายลาวน่าจะโคทานหินมาส่งนะ น่าจะประมาณนั้นทุกคนเลย โอ้โรงงานเขาอยู่ข้างในอยู่ บอกเขาต้มไม้ต้มหยัง โอ้ทางในโรงงานทุกคนเลย ตอนแรกก็ถ่ายได้แต่ข้างนอกเลย เข้าไปในบ่ได้เลย <laughs> พอดีรปภเขาไล่ออก อันนี้ทางไปหมู่บ้านอันนี้นะทุกคนเลย มันไปใส่บ้านทำให้เลยได้บลัดจีข้ามไปพุ่นเลย โอ้มันจะรถปลายลาวได้จอดแถวนี้นะ บริษัทของคนลาว ปลายเลย อ๋อโธ่ โอ้แถวนี้ เขาปลูกเป็นระเบียบขนาดนั้นมันใหญ่เลย ต้นไม้วิกเบิ่งนี่ ขอบเขตโรงงานมันกินเนื้อที่โอ้ยหลายเฮกตาร์เลย นี่ฮอแล้วทางเว เข้าบ้านทำมิเฮาเขาไปส่งแล้วว่านางอ่ะ